สวัสดีครับบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัยนะครับวันนี้พบกันในช่อง TikTok ของนางฟ้ากำมาวัดและ ในช่อง YouTube อาจารย์หม้อทุ่งมหาชัย และใน Facebook นางฟ้ากำมาวัดนั้นได้แพร่ภาพพร้อมกันถึง3ช่องเลยนะครับโทร แพร่ภาพไป ผมว่า พระพิมพ์นางพญากุวัดนางพญาพิษณุโลกนะครับ พระนางพญาองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงนะพิมพ์เข่าตรงสวยงามเก่าถึงยุคนะพระแท้จะเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมลองดูนะเนื้อหาสาระงดงามสวยงามจริงๆนะวันนี้ผมได้ทำเป็นภาพสไลด์มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบภาพนิ่งครับภาพสไลด์แล้วก็จะได้เห็นแบบชัดเจนจะไม่เคลื่อนไหวครับจะเห็นเนื้อที่แท้จริงครับมาแล้วด้านข้างขึ้นมาแล้วนะครับนี่ครับองค์พระนะด้านข้างตัดขอบข้างนะครับเป็นแบบนี้เราจะมีรอยตอกตัด เก่าถึงยุคนะครับพระแท้จะเป็นแบบนี้พิมพ์เข่าตรงนะครับพิมพ์เข่าตรง สวยงามนะครับเป็นพระของผมเองนะครับผมมาใช้อยู่ขึ้น ผมอาราธนาอยู่บนคอผมเนี่ยนะครับพระองค์นี้ผมได้มานานเก็บไปนานแล้วนะครับเพราะ พระแบบนี้ผมเคยซื้อองค์ละหลายหลายแสนนะครับผมเคยซื้อองค์หนึ่ง200,000 กว่าบาทซื้อจากชาวบ้านธรรมดาธรรมดานะครับ ในแถวข้างๆบ้านผมนี่แหละครับผมเคยซื้อครั้งหนึ่งนะครับ พิมพ์เข่าตรงแบบนี้แหละครับ องค์นี้ก็เป็นพระแท้นะครับดูศิลปะพุทธศิลป์งดงามดูมวลสารเมตรัตนชาติและความเก่า เก่าแบบพิสูจน์ได้นะครับพระองค์นี้นะพิสูจน์ได้นี่ครับดูงดงามจริงๆนะนี่ผิวพรรณพระต้องเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> ดูนะครับด้านหน้าขององค์พระนะครับ งดงาม ท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็ไม่ เป็นไรนะครับสนใจก็ โทรมาได้นะครับหลังไมค์ได้เลยนะครับขึ้นที่หน้าจออยู่ขนาดนี้ 0946204471 หรือติดต่อทางไลน์นะครับติดต่อทางไลน์ได้นะครับเบอร์ไลน์นะครับได้เช่นกันนะครับเบอร์เดียวกันนี้แหละ เอามาชมพระกันต่อนะครับผมภาพบอกผมทำภาพสไลด์นะเป็นภาพนิ่งท่านผู้ชมได้ชมกันงามๆงดๆงามๆไปเลยนะครับ นี่ครับ ผมแพร่ภาพอยู่ขนาดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับถูกใจ ว่าเห็นว่าพระสวยพระงามผมเอามาดูส่วนมากผมลงละพระแท้1,000,000% นะครับแต่ละองค์ที่ผมมาลงแต่ละองค์นะครับ ผมก็อยู่ในวงการนี้ก็มานานแสนนานแล้วนะครับนานแสนนานแล้วจนผมรู้แล้วพระไหนใช่ไม่ใช่แต่ผมก็ไม่อยาก จะ ไป พูดมากนะครับไม่อยากพูดมากเพราะเราอยู่ เราเล่นพระเราดูก็รู้แล้วไหนใช่ไม่ใช่พิมพ์ใช่เนื้อใช่หรือไม่ใช่ครับดูไม่ยากครับ ดูไม่ยากนะคนเล่นเป็นนะครับความเก่า อะไรนี่ มันงดงามนะพุทธศิลป์งดงาม หูของแท้ดูขึ้นตานะครับขึ้นตาขึ้นใจ เอาชมไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสนใจก็ ติดต่อหลังไมค์ได้นะครับ 0946204471 หรือทางไลน์ก็ได้เช่นกันนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับ ดูครับดูความงดงามของพุทธศิลป์ของเนื้อพระความเก่าเนื้อพระแท้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เท่านั้น ผมได้แพร่ภาพผมเก็บไว้นานนี้แล้วส่วนมากผมจะไม่เอาออกให้ใครได้เห็นกัน เลยก็วันนี้ ก็เลยเอามาทำเป็นวิดีโอถ่ายภาพนิ่งมาทำภาพสไลด์มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทั่วประเทศเลยนะครับ เผื่อท่านผู้ชมท่านใดอยากได้บูชานะครับ ก็ราคาก็สูงอยู่นะครับ ผมเคยซื้อองค์หนึ่ง200,000 กว่าบาทนะครับ200,000 กว่าบาท250,000ผมเคยซื้อองค์นึงซื้อจากชาวบ้านธรรมดาข้างๆบ้านผมนะครับ <coughs> ราคาสูงหน่อย แต่ก็เป็นพระแท้นะท่านผู้ชมนี่ด้านหลังนะครับ เรื่องเก่าไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าแท้ไม่แท้ไม่ต้องกลัว ทุกวันนี้มันก็สามารถไป ส่องได้หามวลสารได้จริงได้กล้องจุลทรรศน์ระดับ 3000x ได้นะครับ หาความเก่าหรือ ฟันธงได้เลยแท้ไม่แท้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมผมตลอดมานะครับ ถ้าท่านผู้ใดสนใจพระดีๆพระแท้ๆก็โทรมาหลังไมค์ได้นะครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ